ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งยังมีเด็กชายคนหนึ่งที่มีความหล่อตั้งแต่เกิดมา และทุกๆมื้อที่เขาไปโรงเรียนก็จะมีสาวๆมาแอบซ่อมเบิ่งเขาเป็นประจำทุกวันศีล
โอ้ผู้บ่าว
ผู้บ่าวเซ็กซี่
ขอเบอร์แน่ได้บ่
ฮ่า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 
และทุกๆครั้งที่มีคนมาแซวชายคนนี้ก็จะปฏิเสธทุกครั้งเพราะตนนั่นดูดีเกินไป
ขอโทษเด้อครับเด้อสามเฮาต่างกันเกินไป
โอ้โหกูถูกปฏิเสธครั้งที่หมื่นแปด
ปาดขนาดงามปานนี้มันยังบ่เห็นค่าเนาะจะเอางามส่ำใดอีก
นั่นแหละครับ เขาใช้ชีวิตหล่อๆแบบนั้นมาเรื่อยๆ แต่ว่ามีมื้อหนึ่งครับ เหตุการณ์ที่บ่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ในขณะที่จอยกำลังนอนรอลิ้นโทรศัพท์อยู่คนเดียว ก็บ่ฮู้ว่าโทรศัพท์ไปเกลียดสร้างอีหยังให้เขา จึงตกไปใส่ดั้งของจอยจนได้รับความเสียหาย
อ้าปวดอีหลีดังกู เอ๊ะมันคือเป็นหักหักวะ ฮะอย่าบอกนะว่าเฮ้ยเฮ้อ
เยี่ยมเยี่ยมผู้บ่าวมาแล้ว วายอุ๊ยตายตาย อ้าว ดัง สุดหล่อของข่อยหายไปใสแล้ว
ไอ้จ้อยคนเดิมว่าข่อยไปสาย
อ้าวผมกะจอยสุดหล่อไง
จอยดังแมบ <laughs> ดังแมบขนาดเลยเออ
กลายเป็นแมงละง่ำไปซะแล้ว
จบพ่อกูบ่มักมึงแล้ว เราไปกันเถอะ
โอ
ไปหมดเล้ยคนในผันกู
ไม่ นั่นพวกเจ้าสิไปสายกลับมาก่อนกลับมามักข่อยขึ้นทำแม่ เฮ้อ ข่อยสิเศร้าขี้คุยแล้ว มักข่อยแน่ แม่ข่อยบอก
นั่นแหละครับ เมื่อบ่มีดังชีวิตของเขาก็เปลี่ยนไป จากผู้สาวที่เคยมักกัน แต่มาบัดนี้กลับบ่เหลือเยื่อใยเปลี่ยนไปเป็นคนละคนซ้ำบ่หนำพอเขาเข้ามาในห้องเรียนหมู่ก็หัวลอยยอให้เขาเพอดังของเขาเปลี่ยนไป
<laughs> นั่นคนหรือกบวะ
เอาบ่หมออกซี่กูสิบ่แม่นมึงไปดมไม่น่าสามบ่นั่นน่ะหมากดังหักเด้อ
เออ
เอ๊ะอ้าว
โอ้พวกมันลิ้นหยังกันวะโอ้
เออกูดังหัก
มักดังฮัก
พวกมึงสิบุหรี่ซ้ำใดกะเสินกูบ่สนดอกกูบ่ได้ขอข้าวไผกิน
ดังฮักเออก้อนดังฮัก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 
ดังหักดังหักดังหัก ดังหัก
นั่นแหละครับ เมื่อบ่มีดังการใช้ชีวิตของจอยก็ยากขึ้น ไปใส่มาใส่สังคมก็จับตามอง จนโตเขานั่นก็กลายเป็นคนบ่มั่นใจในตนเองบ่กล้าเข้าสู่สังคม สิไปสายก็ย่านหมู่เห็นย่านหมู่เว้าระแวงทุกครั้งที่ออกสังคม เบิ่งแล้วก็น่าสงสารจอยเนาะครับเนาะ
เฮ้อ เป็นหยังจอยต้องมาเจอเรื่องแบบนี้กูเฮ็ดอีหยังผิดวะกูก็แค่คนหนึ่งคนที่อยากใช้ชีวิตปกติคือคนอื่นเป็นหยังต้องเห็นผมเป็นสัตว์ประหลาดด้วยเป็นหยังต้องบูลลี่กัน ผมบ่กล้าไปไสแล้ววะกูสิอยู่ตัวคนเดียว
โอ้ยเมื่อยอีหลีว่ะ เออ เอ๊แม่ ไปเบิ่งลูกเจ้าในเบิ่งหน้า
อ๋อ
ช่วงนี้อาการมันแปลกๆตั้งแต่ดั้งหัก
เออว่าแปลกอีหลี ไปที่เขาไปถามมัน
พ่อแม่เกิดความสงสัยที่เห็นลูกฮ้องไห้จึงเข้าไปถามเหตุผล
ลูกเป็นหยังล่ะลูกหา พ่อมึงยังอยู่อยู่ลูกบ่ต้องหาย
บ่มีไผเข้าใจความรู้สึกของผมดอกแม่ถึงผมบอกไปก็คงไร้ประโยชน์
เป็นแนวใดล่ะลูกบอกแม่มาแม่สิฮับพัง
ผมบ่อยากไปโรงเรียนแล้วแม่ผมอยากอยู่คนเดียวเก็บตัวบ่ต้องออกไปไสผมอายทุกครั้งที่มีคนมาเห็นหน้าผม
เออลูกเอ้ยสิ่งนี้นะเป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นเฮาคุมมันบ่ได้ดอกลูกและบ่มีไผอยากมาเป็นแบบนี้ดอกถ้าลูกมานั่งหมกมุ่นอยู่แบบนี้ลูกยิ่งจะเป็นทุกข์
ใช่เผชิญหน้ากับมันและยอมรับความจริงให้ได้เพราะทุกคนบ่มีไผ perfect ส่วนไผสิเว้าก็อย่าหัวมันเดี๋ยวมันเมื่อยเว้ามันก็หยุดเองลูกบ่ต้องไปใส่ใจ
ผมเข้าใจแล้วแม่แต่ผมก็สิบ่ยอมเป็นแบบนี้ตลอดไปผมต้องเอาดั้งของผมให้กลับมาเป็นดั้งเดิมให้ได้
แล้วลูกสิเฮ็ดวิธีใดล่ะ
พ่อแม่เขามาปลอบใจลูกแต่ว่าดั้งของลูกก็บ่งอกขึ้นมาเลยจนโตจอยเองก็ฮึดสู้และมีความหวังว่าจะเอาดั้งนั่นกลับมาเป็นดั้งเดิมให้ได้จอยจึงเริ่มเก็บเงินเพื่อนำเงินนั้นมาศัลยกรรมดังโดยรายได้ของเขาก็จะมาจากแม่และเวียกต่างๆเช่นการเก็บขยะที่สามารถรีไซเคิลได้ไปขายยังบ่หมดครับจอยยังได้ขุดหนานผักเฮ็ดการเกษตรเพื่อเก็บเล็กผสมน้อยจนในที่สุดจอยก็สามารถเก็บเงินได้ตามจำนวนที่สามารถจะศัลยกรรมดังของตนได้
อ่าฮ่าในที่สุดดังเฮาก็จะกลับมาเป็นดังเดิมและต่อไปก็สิบ่มีไผมาเว้าให้เฮาอีกแล้ว
เมื่อได้เงินมาแล้วจอยก็ได้มาที่ห้องหมอในทันทีหมอได้ตรวจอาการดังของจอยและก็ได้คำตอบว่าอืม ดังของคุณมีเนื้อที่น้อยเกินไปพอถูกโทรศัพท์ตกใส่จนเละเป็นจุนท่านหมอบ่สามารถช่วยได้
ฮ่าท่านหมอคือว่าแบบนี้หมอคือความหวังเดียวของผมเด้ช่วยผมด้วยแต่คุณหมอวิธีใดก็ได้
อืมคันสั้นเอาจังซี่บ่เดี๋ยวหมอสิเฮ็ดดังเทียมให้ไปใส่ก่อน
อ่าฮ่าเอาครับ
แต่มันก็จะมีปัญหาอยู่หน่อยนึงเจ้าต้องประคองมันให้ดีอย่าเล่นกีฬาโดดเต้นเพราะดั้งของคุณอาจหลุดได้
ได้ครับ ซ้ำนี่ผมก็ดีใจที่สุดแล้ว
ถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลย อ่าหมอเจาะเลยเด้อหมอเจาะแล้วเอออย่าติ้งอย่าติ้ง
อ้าว
อ่าอะไรดีดีอ่าโอเคโอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วโอ้ดั้งใหม่ก็รอเติบอยู่ได้เว้ย
นั่นแหละครับเมื่อการแป้งดั้งเก่าบ่ได้การใส่ดั้งใหม่จึงเป็นคำตอบสำหรับจอย
อาฮ่าดั้งกูกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเว้ยอาฮ่าขอบคุณคุณหมอได้หลายเด้อครับถ้าบ่ได้คุณหมอผมคงแย่อีหลีได้คุณหมอผมบ่ได้เว้าเล่นเด้
เออหมอก็หูอยู่ดีแล้วกลับมารอเหมือนเดิมก็ดีแล้วแต่อย่าสิขี้คุยคือเก่าเด้อล่ะ
เอาหมอคือหูว่าว่ากูขี้คุยเฮ้อ
นั่นแหละครับเมื่อจอยกลับมารอเหมือนเดิมแล้วเขาก็กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติผู้สาวเห็นจอยกลับมารอดังเดิมจึงอุทานขึ้นว่า
อ้าวจอยคนเดิมคือกลับมาอีก
เออเมื่อวานคิดว่าเห็นเป็นแบบนี้
ใช่วังนั่นยังดังหักอยู่เลย
แมน
เอาเถอะในเมื่อกลับมารอแล้วเฮากลับมาเป็นแพนกันเถอะ
เออขอโทษด้วยครับคือว่าผมรอเกินไป
เอ้ยเป็นคนรออย่างเดียวกับบ่ได้เป็นอย่างต้องเอาความขี้คุยกลับมานำ
อ้าวมักจอยคนเดิมคือมาอีก
มันกลับมารอขึ้นในแนวใดวะ
ฮ่าฮ่าธรรมดา ฮะ ฮ่า
เออ
มันหล่นลง
อ้าวนั่นดังหักอีกแล้ว
จอยเปลี่ยนไปไว
อะไรอีกแล้วเหรอจอย
มันสิเป็นอย่างอย่างนี้
อ้าวมักจอยคนเดิมกลับมาอีกแล้ว
เป็นไปได้แนวใดวะ
เดี๋ยวลองเบิ่งนี่เด้อเดี๋ยวสิลินบรรยากลเนี่ย
เวลาผ่านไปเมื่อจอยมีความมั่นใจหลายขึ้นเขาจึงออกหาจีบสาวเพื่อหวังได้เขามาเป็นคู่ของ
ผู้สาวเจ้างามหลายคอยมักเจ้าเฮาแต่งงานกันเถอะ
ผู้สาวเมื่อเห็นผู้บ่าวดังโม่ก็แทบยื่นบ่ไหวจึงตกลงจอยในทันที
อุ๊ยผู้บ่าวดังโม่แต่งค่ะ
นั่นแหละครับเมื่อใดเมียแล้วพวกเขาก็อยู่กินน้ำกันจนมาหอดหกเดือนเมียของเขาดูแลจอยทุกอย่างหักผัวแห้งจนบ่อยากให้ผัวนั้นออกห่างจากตนเกินสองแหมเพราะย่านผัวของตนนั่นแอบไปมีกิ๊กแต่เมื่อนานครั้งผัวก็เริ่มบ่พอใจที่เมียของตนนั่นจุกจิกจู้จี้เกินไป
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่คุณจะไปไหนน่ะ ไปขี่ไปน้ำกันบ่
โอเคไปก็ไป
โอ้ยเจ้าก็ได้เนาะตั้งแต่เอากันมาให้ข่อยไปขี่คนเดียวแน่เถอะสิติดตามข่อยไปฮอดใส กูหงุดหงิดหูบ่ข่อยบ่มัก หนีไป
เฮ้ยกล้าขึ้นเชียงจะข่อยตาย
เอ๊ะอ้า
แย่แล้วครับเมียของจอยตบจอยด้วยความโมโหที่จอยนั่นขึ้นเสียงใส่ตนแต่ที่หนักไปกว่านั้นก็คือดังของจอยได้หลุดไปฮะนี่ใครกันเนี่ยมึงเอาผัวกูคนเดิมกลับมานะเราเลิกกันเถอะนั่นแหละครับเมียของจอยเมื่อเห็นสภาพตัวจริงของจอยแล้วเขาจึงบอกเลิกจอยอย่างบ่เหลือเยื่อใย
ไม่ ไม่จริงไม่
จอยเดินไปด้วยความโศกเศร้าเปล่าเปลี่ยวเขาบ่คิดเลยว่าผู้หญิงที่อยู่น้ำกันได้ตั้งหกเดือนจะทิมเขาเพราะว่าเขาดังแหมบ
ถ้าเป็นแบบนี้บ่มีก็ได้ ต่อไปมันสิเป็นจังไดก็สร้าง จอยสิบ่หลอกตัวเองอีกแล้ว กูต้องยอมรับมันให้ได้ ถึงสิบ่มีไผฮักกูก็สร้าง
ใช่แล้วลูกเอ๋ย คนเฮาสิ่งภายนอกบอกความเป็นคนของเฮาบ่ได้ดอกพอใจในสิ่งที่เฮาเป็นเถอะลูก ถึงมันจะบ่ได้ดูดี perfect แต่มันก็ขี้ร้ายแถมจนบ่มีไผ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ลูกก็ยังมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่ยังเหลืออยู่
ครับพ่อ ผมถิ่มทุกอย่างแล้วพ่อ ผมบ่สนจุ๋ยแล้วบ่รอกะย่าถ้าหากว่าคารมนั่นเป็นต่อ มันก็คือสิหมานได้อยู่ดอกเนาะ
ใช่แล้ว ที่แม่จะยอมรับคาบแต่พ่อก็ย้อนคารมนี่แล้ว
หนึ่งเขา หนึ่งเขา
ฮะจะเว้าอีหยังแม่หนึ่งเขาหนึ่งเขาจะได้คนกำลังอกหัก
เออ ลูกอกหักอยู่กับบอกไปหนึ่งเขา
กูบอกมึงลูกหนึ่งเขา
อ้า อ้าวนี่ กูฝันไปแม่นบ่ ใส่ว่า อาฮ่าดังกูยังอยู่เฮ้ยดีใจอีหลีว่าสุดท้ายก็เป็นเพียงความฝัน
ลูกหนึ่งเขาสิเว้าหลาย
<laughs> ได้เลยครับแม่ขอบคุณที่ปลุกจากฝันลายเด้อ เอาเป็นอีหยังของมันวะ
นั่นแหละครับ สุดท้ายเรื่องนี้ก็เป็นเพียงฝันของจอย และจากนั้นมาจอยก็บ่กลับไปขี้คุยอีกเลย จบบริบูรณ์